สวัสดีครับก็ผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับ รายงานตัวอีกแล้วครับ แต่วันนี้ ผมมาติดตามสวนทุเรียน มาบอกวิธีการฉีดเป็นเที่ยวที่สองครับ แต่เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของสวนของครับว่าเขาประทับใจยังไงกับโสมแดงที่ฉีดครั้งแรกครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับครับ
พี่ชื่ออะไรแนะนำชื่อให้พี่น้องเกษตรกรรู้จักครับ
ผมนายลุงศักดิ์มีสุขครับ
ครับผม
เจ้าของสวนทุเรียนครับ
ครับผม
ที่ได้ทดลองฉีด ไปหนึ่ง ครั้งแล้วครับ
ครับผม แล้วอันนี้ พี่ ปลูกทุเรียนไป อันนี้มันกี่วันแล้วครับ
อ๋อประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งนี้แล้วฉีดโสมแดงไป
ถึงหนึ่งครั้งแล้วครับ
หนึ่งครั้ง แต่วันนี้มาติดตามครั้งที่สอง
ครับอันนี้เพิ่งเริ่มฉีดครั้งที่สอง
ครับผมแล้วคุณพี่แปะมีความรู้สึกว่าฉีดแล้วเป็นยังไงครับ
ก็มีความรู้สึกว่าแตกยอดออกมาเนี่ยแตกยอดอ่อนๆออกมานี่ครับ
อ๋อครับกล้องซูมครับนี่ครับ
ครับครับนี่ครับ
เนี่ยครับ7 วันจะแตกยอดดีมากครับแล้วใบ
ครับ
อีตอน
ใบจะหนา
ครับผมแล้วปลูกทีแรกนี่ใบมันออกเหลืองใช่ไหมครับ
ครับครับ
แต่ตอนนี้คือ7 วันใบเริ่มเขียวเริ่มใบเริ่มหนาครับ แล้วจะแตกยอดดีครับ
ครับ ครับ
ครับอยากจะให้ คุณ ปะช่วยพาดูหน่อยครับ แต่ละต้นนะครับ
ครับครับโอเคครับ
นี่ครับต้นนู้นก็ได้ครับมาดูนี้มาทางกลางครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
โอ้เนี่ยครับทุกต้นครับเนี่ย พอ
ตอนนี้นี่ออกยอดเยอะเลย
เนี่ยเราฉีดแล้ว
เนี่ย
สุดยอดเลยครับนี่ดูครับ
เพราะอันนี้จะออกยอดเยอะมากเลยครับ
ฟังจากเจ้าของสวนเองครับ
นี่ครับ
เนี่ยดูนะครับ ดูยอดแตกนี่ครับเนี่ยดู สังเกตครับเนี่ยเราจะตั้งต้นได้ไวครับไอ้วันปลูกนี่มันห้อยละเหี่ยหมดเลยครับ แล้วนี่ได้ปลูกได้7 วัน อันนี้ยังก็ทุเรียนเดือนหนึ่งครับ แต่นี้7 วันนี้นะครับเชื่อไหมครับเนี่ยกล้องซูมใกล้ๆครับดู สังเกตครับนี่ครับฐานนั่นแล้วครับนี่ ดูใบครับนี่เริ่มแตกแล้วครับ7 วันทุเรียนเป็นขนาดนี้ครับ สุดยอดนะครับ ยังไงครับ อันนี้ก็คือ ผลพวงของโสมแดงครับ พอโสมแดงเป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูกรินทรีย์100%ตัวนี้จะไปช่วยฟื้นฟูดิน ปรับสภาพดิน และตัวนี้จะบำรุงยอดบำรุงใบบำรุงต้นและบำรุงรากครับ ตัวนี้จะไปชูกำลังทำให้พืชเจริญเติบโตไวเจริญเติบโตเร็ว พอพืชถ้าสารอาหารครบถ้วนเขาจะแตกยอดดีครับแตกยอดดี แล้วต่อไป ก็จะเป็นลูกครับ ครับผมชัดเจนนะครับเกษตรกรท่านใด สนใจอยากจะไปใช้ได้เลยนะครับ โสมแดงช่วยท่านได้แน่นอนครับครับผมชัดเจนนะครับ ก็ วันนี้มากับทีมงานพอลีน่าชลบุรีเป็นแถวเลยครับ อันนี้ก็คือพี่อ้อย อันนี้ก็คือคุณวริษาครับ
วลิสาจิตประเสริฐค่ะ
และช่างกล้องนั่นก็คือคุณหมอสุรชัยอินเจริญครับ แต่อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนี่คือเสียแปะครับเจ้าของสวนทุเรียนเอาบ่อยครั้งครับอันนี้ตำบลอะไรครับ
ตำบลกระแสบนครับ
จังหวัด
อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
อ๋อ ครับผมครับชัดเจนนะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจ ครับติดต่อได้เลยครับก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆจากเสี่ยแปะและต้องขอขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดง อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาช่วยให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนตัวจริงครับผม ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคดี โอกาสดีๆที่ทำได้เลย เย้เยี่ยม